เติมน้ำไปนะครับ ใส่เครื่องสำเร็จรูปครับ ใส่กะปิครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ เกลือ1ช้อนชา น้ำเดือดแล้วนะครับ คนส่วนผสมให้ละลาย ใส่สับปะรดที่เตรียมไว้นะครับ ใส่มะขามเปียกนะครับ ใส่น้ำปลาครับ ประมาณ2ช้อน น้ำเดือดสับปะรดสุกนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ กุ้งนี้นะครับเราหัวออกนะฮะแล้วก็เอาไส้ขี้เขาออกด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมดึงไส้ขี้แล้วนะครับ แต่ผมไม่ปอกเปลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กุ้งพอสุกนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ ใส่มะนาวครึ่งลูกนะครับ ชิมรสชาติตามชอบเลยนะครับ แกงส้มกุ้งสับปะรดนะครับ